ใกล้สิ้นปีแบบนี้นะคะ มีแต่ข่าวดีค่ะที่ถาโถมเข้ามานะคะสำหรับแบมแบมนะคะในฐานะศิลปินขายดีประจำปี แม้เพิ่งจะออกผลงานเดี่ยวเพียงไม่กี่เดือนเท่านั้นนะคะ แสดงความยินดีกับแบมแบมกันพิมุกสมาชิกชาวไทยของบอยแบนด์วง GOT7 นะคะที่ล่าสุดค่ะ ได้รับข่าวดีนะคะ รับคริสต์มาสกันต่อเนื่องกันเลยทีเดียวนะคะ จากรายงานประจำปีของ K-pop Next Big Sound นะคะ ซึ่งเป็นสื่อบันเทิงออนไลน์ที่คอยอัปเดต และก็รวบรวมข้อมูลของศิลปิน K-pop บนโลกโซเชียล จะเห็นว่าในโผ Yearly Social Chart นะคะ หรือศิลปินสุดฮอตแห่งปีทางโซเชียลนั้นนะคะ ปรากฏชื่อของแบมแบมนะคะ เป็นศิลปินเดี่ยว1ใน 15 อันดับแรกนะคะ โดยที่เหลืออีก 14 ศิลปินล้วนแต่เป็นศิลปินกลุ่มทั้งหมดนะคะ และเป็นที่น่ายินดีที่สี่สาว Blackpink นะคะ ซึ่งมีสมาชิกเป็นคนไทยคือลิซ่าลลิสามโนบาลนะคะ ติดเข้ามาในอันดับที่ 4 ส่วนวง NCT ที่มีเต็นชิตพลลี้ชัยพรกุลนะคะ เป็นหนึ่งในสมาชิกติดอยู่ในอันดับที่ 14 นะคะ เรียกได้ว่ามีเด็กไทยอยู่ถึง 3 คนในโผศิลปิน K-pop ฮอตบนโซเชียลแห่งปีค่ะ โดยแบมแบมนะคะ คือศิลปินเดี่ยวหนึ่งเดียว ซึ่งนี่สะท้อนถึงความนิยมของหนุ่มคนนี้อย่างชัดเจนนะคะ เพราะอย่างที่ทราบกันว่าแบมแบมเพิ่งปล่อยเพลงเดี่ยวมาเพียงชุดเดียวคือ riBBon เมื่อกลางเดือนมิถุนายน และนี่ยังถือเป็นงานเพลงชุดแรกกับสังกัดใหม่หลังจากที่GOT7นะคะไม่ต่อสัญญากับต้นสังกัดเดิม เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานะคะ โดยความสำเร็จจากงานเพลงเดี่ยวของแบมแบม ไม่เพียงสะท้อนผ่านยอดขายที่ติดทั้งในโผศิลปิน K-POP และศิลปินชายเดี่ยวขายดีแห่งปีนะคะ แต่ยังสะท้อนผ่านสถิติความนิยมกับ Twitter Space ทาง IG นะคะ รวมถึงช่อง YouTube ที่เขาเพิ่งจะเปิดเมื่อต้นปีแต่กลับติด1ใน 5 ศิลปิน K-POP ทำเงินสูงสุดของช่อง YouTube ส่วนตัวของปีนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ไม่นับรวมที่เพิ่งจะคว้าคนเดียว 2 รางวัลจากเวที Asia Artist Award ในฐานะศิลปินเดี่ยวก่อนลัดฟ้ากลับมาไทยล่าสุดนี้นะคะทำเอาเหล่าอากาเซ่แฟนคลับคนรักคนเชียร์ทั้งไทยและก็ต่างแดน ปลื้มปริ่มมากจริงๆนะคะสำหรับความฮอตในฐานะศิลปินเดี่ยวของแบมแบมไอดอลเคป๊อปสายเลือดไทยวัย 24 ปีคนนี้ค่ะ และเช่นเคยค่ะ หากคุณชอบใจนะคะ ฝากกด subscribe ค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ และคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ สามารถเข้ามาพูดคุยด้านล่างคลิปวิดีโอนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า